สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูต้น ในชั่วโมงวิชาพละศึกษา วันนี้ครูต้นมีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย ขั้นพื้นฐานของเด็กและเยาวชนมาฝากกันครับ วันนี้มีคลิปสั้นๆนำความรู้มาให้นักเรียน นักเรียนพร้อมที่จะชมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ความสำคัญและการพัฒนาทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้นของเด็กและเยาวชน การดำเนินชีวิตในแต่ละวันของคนเรามีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลา การเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะการเคลื่อนไหวระดับเบื้องต้น ซึ่งควรมีความถูกต้อง เพื่อจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับ ทักษะด้านการเคลื่อนไหวเบื้องต้น หมายถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานของมนุษย์ โดยที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ จะต้องทำงานประสานกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ พื้นฐานการเคลื่อนไหวแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ได้แก่ แขน ขา และแกนกลางลำตัวเป็นท่าทางต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น เดิน กระโดด วิ่ง นั่งเก้าอี้ ยกของ และ 2. การเคลื่อนไหวที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก เช่น ปาก นิ้วเท้า ข้อมือ นิ้วมือ ใช้ในการหยิบจับแปรงสีฟัน จับช้อนอาหาร โบกมือ เป่าลูกโป่ง เป็นต้นครับ การเคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นทักษะที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้น การฝึกการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานจึงเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะการฝึกฝนในวัยเด็ก อันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับการวางพื้นฐานที่ถูกต้อง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาด้านร่างกายและสมองที่ดีต่อไปยังไงล่ะครับสำหรับทักษะการเคลื่อนไหวที่ควรฝึกปฏิบัติให้ชำนาญประกอบด้วย การเดิน การวิ่ง การก้มตัว และการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่มีน้ำหนักด้วยการดึงหรือการดัน นอกจากนี้ควรมีทักษะในการจัดท่าทางให้ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นท่ายืน ท่านั่ง ท่ายกและแบกสิ่งของที่มีน้ำหนักเป็นต้น ทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้น สามารถพัฒนาด้วยลักษณะการเคลื่อนไหวได้ 3 รูปแบบคือ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายขณะหยุดนิ่ง หรือแบบอยู่กับที่ เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้ย้ายตำแหน่ง เช่น การเหวี่ยงและการโยก การงอและการเหยียด การบิดและการหมุน การทรงตัวครับ 2. การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ เป็นการเคลื่อนย้ายร่างกายจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง ได้แก่ การเดิน การวิ่ง การกระโดด การกระโดดเขย่ง การสไลด์ การควบม้าเป็นต้น 3. การเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์หรือวัตถุ คือการใช้ร่างกายควบคุมวัตถุในขณะเคลื่อนไหว เช่น การขว้าง การจับ การเตะ การตีด้วยวัตถุหรืออุปกรณ์ เป็นการทำงานประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ ซึ่งสามารถนำไปสู่ทักษะของการเล่นกีฬาได้ครับ การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กจะต้องมีความเหมาะสมกับอายุ โดยอายุระหว่าง 4-9 ปี ควรฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ทั้งการเคลื่อนไหวในขณะหยุดนิ่ง การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวร่างกายกับอุปกรณ์ ให้สามารถทำได้อย่างถูกต้อง จากนั้นเมื่ออายุ 10-13 ปี จึงค่อยส่งเสริมทักษะที่ถนัดเพื่อไปเสริมสร้างการออกกำลังกาย และอาจนำไปสู่การเล่นกีฬาในอนาคตได้ อย่างไรก็ตาม การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเบื้องต้นในเด็กควรอยู่บนพื้นฐานของความสนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ และมีรูปแบบที่ง่าย ไม่ซับซ้อน ซึ่งจะทำให้เด็กเคลื่อนไหวได้ดีในชีวิตประจำวัน ส่งผลถึงสุขภาพกายใจและสมรรถภาพทางกายที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากได้ชมคลิปไปแล้ว นักเรียนพอจะรู้หลักการของการเคลื่อนไหว กันบ้างหรือยังครับ ต่อไปนะครับครูต้นก็จะมีการบ้านให้นักเรียนของแต่ละคนนะครับให้นักเรียนแต่ละคนคิดท่ากายบริหารนะครับ แบบละ3ท่านะครับผม ในชั่วโมงต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่านักเรียนจะมีความรู้มากน้อยแค่ไหนครับ สุดท้ายนี้นะครับผมครูต้นก็มีเพลงเพราะๆดีๆนะครับมาฝากนักเรียนให้เป็นแนวทางในการออกกำลังกายนะครับในช่วงโควิด -19 นี้ไปชมกันเลยครับ
Work from home วิถีชีวิตใหม่ช่วยรณรงค์ให้อยู่บ้านเราจะปลอดภัยร่างกายคือสิ่งสำคัญเราต้องหมั่น exercise ออกกำลังกายทุกวันสุขภาพเราต้องใส่ใจวิดพื้นง่ายๆ3เซตทีละ10 ครั้งทำทุกเช้ากลางวันก่อนนอนแล้วจะมีพลังนันทนาการร้องเล่นเต้นบ้างดีต่อใจกรมพละศึกษาเชิญทั่วไทยเรามาออกกำลังแอโรบิกหรือแค่วิ่งขึ้นลงบันได cardio กระโดดตบบำรุงปอดบริหารหัวใจ คนในบ้านให้มาสร้างภูมิคุ้มกันไว้ด้วยวิธีที่เรียบง่ายสไตล์คนไทยสมัยใหม่1 2 3 4 1 2 3 4มาคนไทยเรามาออกกำลังกัน1 2 3 4เราจะแข็งแรงและปลอดภัยไปด้วยกัน